ใครคิดถึงเด็กๆบ้างครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาถ่ายให้สำหรับ FC คนไหนที่คิดถึงเด็กๆนะครับผมได้ชมกันนะครับ
เฮ้ย
ไม่มีเวลาถ่ายจริงๆครับตอนนี้
ท่านอนอะไรเนี่ยโอชิ
ทำร้านชูชิอยู่นั่นเองนะครับ
โอชิ อากิ อากิมิมิ เอานอนได้แล้วไป บูอยู่ไหน นี่ไงอาบู อาบูนอนแล้วเหรอ
โมก็นอนแบบนี้เหมือนกัน
ก็นอน เด็กๆเด็กๆนอน เขานอนยังหนู ฉี่ยังฉี่ไหม เอาฉี่ไหม ไม่นอนแล้วเนี่ยโอ้ยดึกแล้วนะทุกคนตอนนี้จะ 3 ทุ่มแล้วนะฮะ เพิ่งกลับมาจากร้านตอนนี้ก็จะเสร็จ ประมาณเสร็จไปประมาณ 90% แล้วครับผม อะไรไอ้หนู ปั้นก็เหมือนกันเจ็บโน่นชอบทำรังแกตาไหม กินข้าวเสร็จแล้ว ชี้นอนหลับไปแล้วหนึ่งตื่นใช่ไหม บูก็นั้นแล้วอ่ะไปออกไปฉี่กันนะ ออกไปฉี่กันนะคะ ไปออกไปฉี่กันก่อนไป อุ้ยออกไปฉี่กันก่อนไปเลย นี่ก็ปล่อยออกไปฉี่นะครับจะ 3 ทุ่มแล้วจะเข้านอนแล้วนะครับเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเท่าไหร่นะฮะสำหรับ FC ที่คิดถึงเด็กๆนะครับผม ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปลงเท่าไหร่เพราะว่าผมวุ่นอยู่กับร้านชูชินะครับที่จะเปิดใหม่นั่นเองเปิดวันที่30วันจันทร์ที่30นี้นะครับผมสิ้นเดือนนี้ รูปแบบร้านนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็เสร็จเกือบ 100% แล้วผมก็จะเปิดแล้วตอนนี้ก็เก็บของเก็บอะไรเข้าไป แต่งเสริมนะครับผมก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับอากาศเย็นมากเลยฮะ ตอนนี้ปล่อยให้เด็กๆอึก่อนนะฮะ ขอบคุณ FC นะครับที่ยังรักเด็กๆนะครับผมหรือรักไอ้ครอบครัวแม่ข้าวปั้นอยู่นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม ตอนนี้เด็กๆก็ไม่ดื้อไม่ซนเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยได้อาบน้ำไม่ค่อยได้ให้เป่าขนให้กันเท่าไหร่ เด็กๆก็เลยเป็นสภาพอย่างนี้ครับ แย่ ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่เลยอากาศยังเย็นอยู่เลยจะอาบน้ำให้นี่โอ้ สงสารเด็กๆครับอากาศยังหนาวเลยนะครับผม
10 องศานะจ๊ะ
10 องศาเองเหรอวันนี้ ดูเด็กๆมาละจิโน่ ห้ามยันตานะ นั่นมันยันตาตลอดเลยเนี่ย มัน ไม่ถนอมตานะจูโน่นี่ ไม่ไหวเลยครับก็นี่ดูลม พัดมาฮะเสียงลมนะฮะ เสียงลมเย็นมากนะครับตอนนี้ เด็กๆชอบนะครับถ้ามาออกมาอยู่ข้างนอกอย่างเงี้ย เข้าห้องก็ได้เปิดแอร์เหมือนเดิม คลิปนี้ก็ <coughs> เก็บบรรยากาศนะครับผม ของเด็กๆมาฝากกันแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องพักผ่อนเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปจัดร้านให้เสร็จนะครับผมเพราะว่าไอ้โน ไอ้โนทำลายตาว่ะ โอชิเข้ามา มาเร็วมาเร็ว พรุ่งนี้จะไปจัดร้านแล้วครับผมจัดร้านจัดอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับเพราะว่าจะเปิดวันที่30นี้แล้วนะฮะ โอ้โอชิไม่ต้องไปเลยเจ้าโนก็ไม่ต้องไปนะเจ้าโนนะ ไม่บอกยังอ่ะ ไม่ไหวเลยอ่ะ โอ้ย <coughs> โอ้ย มันไม่สบายละ อากาศเย็นเด็กๆเข้ามาเถอะ ไป ครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามหรือว่าเข้ามาชมในคลิปนี้อยู่นะครับผม เด็กๆก็ยังไม่หายไปไหนนะครับก็ยัง อ้วนท้วนสมบูรณ์ เหมือนเดิมครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยววันเปิดร้านเนี่ยผมจะถ่ายบรรยากาศวันเปิดร้านมาให้ชมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเด็กๆนะครับผมเร็วมาเร็ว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  เข้ามาเลยเข้ามาเลยเร็ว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 ลักกี้ลักกี้ ลักกี้ มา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 เร็วเร็วลักกี้ลักกี้ ลักกี้เฮ้ยเหลือลักกี้ตัวเดียวนะ ลักกี้ ลักกี้เข้ามา เร็วเร็ว